สวัสดีครับ ผมเผด็จ ภูอากาศ สังกัดสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีครับ งานการตั้งน้ำนี่ครับก็คือมันอยู่ในขั้นตอนของการโกลนอัญมณีครับการโกลนพลอยว่า มีวัตถุประสงค์โดยที่เราจะกำหนดเรื่องของ ทำอย่างไร จะได้น้ำหนักพลอยเยอะและสีขึ้นมาเสมอเม็ดสีทั่วเม็ดและเลือกสีได้ดีที่สุด แล้วก็ได้รูปร่าง หรือมวลรวมของอัญมณีดีที่สุด มันจะมีการกำจัดรอยแตกร้าวออกหรือไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของอัญมณีแต่ละชนิดนะครับ อัญมณีบางชนิดอย่างเช่นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาถูกอย่างเช่น ซิสทีน อเมทิสในกลุ่มนี้ครับ จะเหลือรอยแตกไว้ไม่ได้เลยต้องกำจัดรอยแตกออกให้หมด แต่สำหรับกลุ่มพลอยแดงหรือพลอยน้ำเงิน ซึ่งสามารถเก็บรอยแตกไว้ได้แต่รอยแตกนั้นจะต้องไม่ไปโชว์ที่ด้านหน้าหรือหลบเลี่ยง ให้ไปอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมที่จะอยู่นะครับด้านหน้าต้องสวยให้มากที่สุดนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมวลรวมหรือน้ำหนักของอัญมณีที่จะหายไปนะครับ ต้องได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆนะครับ และสีของอัญมณีก็ต้องดีด้วยนะครับ ในการตั้งน้ำหรือในการโกลนอัญมณีหรือพลอยที่เป็นชนิดเนื้อแข็งนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็น พลอยน้ำเงินกับกลุ่มพลอยแดงนะครับพลอยแดงเนี่ย จะเน้น เรื่องของการตั้งหน้านะครับ หน้าจะต้องสวยหน้าเนียน หน้าสะอาดหน้าใหญ่ นะครับเสร็จแล้วรูปร่างก็ต้องได้ตามสัดส่วนและมีมวลรวมที่ ได้น้ำหนักดี ไม่มีตำหนิอยู่ด้านหน้าให้น้อยที่สุดครับตำหนิให้หลบไปด้านอื่น ครับ สำหรับการโกนพลอยกลุ่มพลอยน้ำเงินจะมีการตั้งน้ำนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการตั้งน้ำ จะพิจารณาจากสีของอัญมณีว่า จะเลือกด้านใดขึ้นมาเป็นด้านหน้าให้สีออกมาดีที่สุดนะครับ ทำอย่างไรจะให้สีของอัญมณีกระจายขึ้นมาด้านหน้าของอัญมณีได้เต็มเม็ดนั่นเองนะครับ รวมไปถึง พวก star sapphire ก็มีนะครับซึ่งในการตั้งน้ำของ star ก็จะแยกออกไปต่างหาก โดยจะเอา สาแหลกหรือขาของอัญมณีเป็นที่ตั้งครับ ให้อยู่ด้านหน้าให้ตรงที่สุด พลอยที่จะทำมาทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ค่อนข้างจะ มีราคาสูงนะครับเป็นพลอยที่ต้องมีเนื้อดีสีค่อนข้างจะดีนะครับถึงจะเอามาทำพลอยสี่เหลี่ยม เพราะเรื่องของค่าตอบแทนหรือค่าจ้าง ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับ สำหรับพลอยสี่เหลี่ยมก็จะมีหลายรูปร่างนะครับที่ ช่างเจียระไนพลอยสี่เหลี่ยม สามารถจัดทำได้อย่างเช่นพลอยสี่เหลี่ยมก้นเพชร สี่เหลี่ยมจัตุรัสก้นชั้น นะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตัดมุม สี่เหลี่ยมผืนผ้า และก็สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่เป็นที่นิยมกันอยู่ ในการเจียระไนพลอยสี่เหลี่ยมค่อนข้างจะต้องการความ แม่นยำค่อนข้างจะสูงเรื่องของมุมเรื่องของฉากนะครับต้อง ค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ ส่วนมากแล้วพลอยสี่เหลี่ยมปัจจุบันนี้จะเป็นการบล็อกแต่งด้วยเครื่องบล็อกครับ จะเป็นบล็อกซึ่งมันจะให้ฉากให้มุมค่อนข้างจะแม่นยำแต่แต่งด้วยแบบ freehand ก็จะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วกึ่งอัตโนมัตินะครับมีเครื่องบล็อกช่วยโดยที่ใช้คนทำ สัดส่วนหรือรูปร่างของพลอยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันจะมีขนาดเป็น1มิล2มิล2 2.5 3 3.5 ลักษณะนี้ครับเสร็จแล้ว สัดส่วนของมันด้านกว้างจะตีเป็น 100% บ่าหรือ ความกว้างของหน้ากระดานเราจะตีเป็น 56% นะครับ สำหรับบ่าก็จะเหลือข้างละ 22% สำหรับความชันหรือความเอียงของ พลอยรูปร่างสี่เหลี่ยม ก็จะสูงอยู่ประมาณ 35 องศา ความสูงของก้นก็จะตีอยู่ที่อยู่ 60% ของความกว้างนะครับ สำหรับพลอยรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีมุมทั้ง4มุมนะครับซึ่งมีขนาดความกว้างกับความยาวจะต่างกันอยู่ประมาณ 2 มิล นะครับ เช่น ด้านกว้างกว้าง 4 ด้านยาวจะยาว 6 นะครับ แต่มุมทั้ง 4 มุมจะต้องเป็นมุมฉากนะครับ พลอยสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีลักษณะเป็นก้นสันนะครับ สำหรับความกว้างของก้นสำหรับพลอยรูปร่างสี่เหลี่ยม ตัดมุมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมี แบ่งออกเป็นความยาวของสัน1 ใน 3 ของความยาวก้น คนที่สนใจงานด้าน งานเจียระไนอัญมณีนะครับสามารถมาเรียนได้นะครับที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีหรือที่ม.บุรพาวิทยาเขตจันทบุรีนะครับก็จะมีหลักสูตร การสอนงานเจียระไนอัญมณีที่คณะอัญมณีนะครับจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆครับ64 ชั่วโมงหรือจะเป็นหลักสูตร ยกระดับก็ได้ครับเฉพาะทาง ถ้าสนใจก็รวมกลุ่มกันได้ผมก็สามารถที่ไปสอนได้